สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเซลล์กุ๊บกิ๊บขายดีและที่แน่นอนนะคะ วันนี้นะคะ กิฟจะพามาชมรถของพี่แดงนะคะ ลูกค้า VIP ของกิฟอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เตรียมพร้อมมารับรถค่ะ กับ Hilux Revo Rocco นะคะ 2.4 Euro 5 ตัวใหม่นะคะ สีดำ Attitude Black Mica นะคะ จะบอกเลยว่าสวยมากนะคะ แบบดำดุสุดใจเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วบอกเลยว่าต้องไม่พลาดค่ะกับโปรคันนี้ที่พี่แดงได้นะคะ เป็นโปรดอกเบี้ย 0%ฟังไม่ผิดค่ะ 0%แน่นอนค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เดี๋ยวรอฟังช่วงเมาส์มอยนะคะ กับพี่แดงนะคะ ว่าพี่แดงเนี่ยอาชีพแกน่าสนใจนะ เป็นอาหารตามสั่งนี่แหละ แต่โอ้โห เชื่อไหมว่ายอดขายเดือนละแบบ หกหลักอะต้องบอกแบบนี้ตามกันไปช่วงเมาส์มอยนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวกิ๊บจะพาชมเต็มๆลำก่อนเลย กับ Hilux Revo Rocco 2.4 Euro 5 นะคะ 2024 นะ แล้วก็สีดำ Attitude Black Mica กับราคาตัวรถ 1,136,000 บาทนะคะ เอาอะไรก่อนดิวเอาเงินดาวน์กับ 0%ไปเลยไหมบอกให้ลูกค้าฟังแต่ต้นคลิปไปเลยไหมคันนี้นะคะ พี่แดงใช้เงิน 284,000 ก็คือดาวน์ 25%นะคะ ผ่อนที่ดอกเบี้ย 0% 48 งวด 4 ปี ลูกค้าไม่เสียดอกเลยนะคะ เอาราคาตัวรถตั้งคูณ 25 กดดอกเบี้ยศูนย์เป็นค่างวดลูกค้าเลยค่ะ เดือนละหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเอง ลูกค้าโชคดีมากกิ๊บบอกแล้วว่าโปรกิ๊บเนี่ยไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ เชื่อไหมดิวพี่แดงโทรเมื่อวันที่เราปล่อยรถเอทิปจำได้ปะที่เราวุ่นวายอ่ะ อันนี้1อาทิตย์รับรถเลยนะคะคันนี้นะคะ คือพิเศษสุดๆรถมีให้เลยพร้อมส่งมอบด้วย ไม่แขวนโปรต้องบอกงี้ดีกว่าอ่ะมาชมรถกันก่อนเลยค่ะ กับคันนี้ค่ะ Hilux Revo Rocco นะคะ สีดำ Attitude Black Mica ค่ะ หน้าหล่อ Rocco หล่อแบบนี้อยู่แล้วนะคะ กับไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์ระบบป้องกันความปลอดภัยนะ มีให้มาจบครบเลยแบบนี้นะคะ ลูกค้าดู อะไรนะดิว กล้องหน้ารถมีให้แล้วในตัวนี้นะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ จะบอกเลยว่าสีดำอ่ะมันดำดุจริงๆดิวอยากให้เข้ามาดูสีใกล้ๆ Attitude Black Mica ดำดุสมชื่อเขานะคะ ตัวนี้กับเม็ดสีนะคะ ที่เป็นสีดำเงา เรียกว่าเงาเหมือนเราส่องกระจกเลยดีกว่า เนี่ยลูกค้าดูนะกิฟอะรีวิวไปใช่ไหมพาลูกค้าชมกิฟมองไปที่รถนะ เห็นตัวกิฟเองแบบชัดมาก อันนี้เป็นข้อดีของสีดำลูกค้าเข้ามาดูใกล้ๆค่ะ เนี่ยสีดำเนี่ยใครมาอยู่ข้างหลังเรานะเนี่ยเห็นกิฟไหมดิวในกล้องเห็นกิฟปะ อ่ะเดี๋ยวเวลาเราจะขึ้นรถนะคะ มันจะดีตรงนี้ว่าสมมุติใช่ไหมลูกค้าเราเดินมาขึ้นรถตรงนี้นะคะ เห็นชัดเลยว่าใครตามเราอยู่เนี่ยดิวถือกล้องตามกิฟอยู่กิฟก็เห็นเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นข้อดีของเขานะคะสำหรับสีดำรถมันสวยอยู่แล้ว สีดำดุอยู่แล้วใช่ไหมแต่ข้อเสียก็มีฝุ่นก็เกาะง่ายนะคะสำหรับคนที่แบบต้องรักรถดูแลรักษารถจริง ๆนะคะ จึงแนะนำให้เลือกสีดำนะคะ คือล้างก็ใหม่สวยสะดุดตากันไปเลยทีนี้อ่ะเดี๋ยวพาดูรอบคันไปเลยไหมดิวอ่ะดูรอบคันนะคะล้อเดิมยางเดิมจากโรงงานนะคะล็อตนี้ได้เป็นยาง all terrain นะคะของ Dunlop นะคะล้อใหม่ยางใหม่จากโรงงานจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีตัวคิ้วกันสาดที่กิ๊บติดตั้งเพิ่มให้นะ ในดอกเบี้ย 0% ได้อะไรไหมได้นะคะเนี่ยค่ะคิ้วกันสาดเป็นของแท้กิ๊บติดตั้งให้ฟิล์มเซรามิกนะคะ รับประกันให้ทั้งหมด 8 ปีกูกิ๊บติดตั้งให้เลือกสเปคฟิล์มด้วย สเปคที่พี่คันนี้พี่แดงเลือกนะคะ ก็จะเป็น3บานหน้า 80% 3 บานหลัง 80% นะคะ ตอนนี้ตัวฟิล์มอ่ะในกล้องอาจจะดูใสๆนะคะ ฟิล์มอ่ะเพิ่งติดกิฟต์มองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันจะยังดูใสๆอยู่นะคะ ลูกค้า แต่ข้างหลังจะมืดหน่อยด้วยสเปคที่พี่แดงเลือกได้ละค่ะ มันจะไม่เท่ากันนะลูกค้ากำหนด request ได้นะ3บานหน้าพี่แดงเลือก 60% นะคะ แต่3บานหลังจะทึบหน่อยก็จะเลือกที่ 80% นะคะ ตัวนี้ เอาเป็นว่าพี่แดงบอกกิฟบ้านเราแดดโคตรร้อนอ่ะเอาแบบนี้แหละได้ค่ะคุณกิฟจัดให้ ไม่พอแค่นั้นกิฟยังมีตัวรองประตูมือเปิดนะคะ ที่เป็นตัว Kevlar โครเมียมหรือแบบใสลูกค้าเลือกได้ แต่พี่แดงเนี่ยเลือกแบบ Kevlar เวลาเราแบบจะเปิดประตูค่ะ ก็จะไม่เป็นรอยค่ะ ไม่พอแค่นั้นนะคะ ตัวนี้กันสาดแล้วฟิล์มแล้วมือจับแล้วเนาะเรียบร้อยอ่ะดูด้านข้างให้ชัดๆอีกรอบหนึ่งดิว บันไดข้างมาจากโรงงานนะคะ ลูกค้า แล้วก็ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายนี้นะคะ ซุ้มล้ออะไรเรียบร้อยหมดนะคะล้อและยางด้านหลังนะคะอ่ะ roll bar Rocco แท้มาจากโรงงาน อันนี้คือติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยนะคะ ตรงรุ่นของเขานะคะ สวยมากคือดูเท่มากแล้วก็ยังไงอ่ะ คือเหมาะสมมากับที่เป็นตัวท็อปสุดของตัวรีโวนะต้องบอกแบบนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยสัญลักษณ์สติกเกอร์ Rocco นะคะโอ้โหโดดเด่นช่วงล่างนะคะ Superflex นะคะ คือนุ่มอยู่แล้วนะคะ ช่วงล่าง Rocco ไม่ต้องพูดถึงค่ะ คือ เอาง่ายๆว่าแบบ รีโวดีของเรายังดีอะ Rocco ของเราจะดีขนาดไหนนะคะในส่วนช่วงล่างด้านท้ายค่ะกิฟให้ดูด้านท้ายแบบเต็มๆนะเดี๋ยวกิฟพาดูใกล้ๆอีกรอบนึงด้านท้ายก็มาพร้อมกับตัวไฟท้าย LED นะคะ ตัวนี้นะไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้าสวยงามมากเลย แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ท้ายนะคะ ทั้งหมดมีมาให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ในส่วนของเซ็นเซอร์นะ ตัวนี้นะคะกันชนท้ายก็สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็กล้องหลังจะอยู่ด้านนี้นะคะ ลูกค้า ตัวกล้องหลังจะอยู่ด้านนี้พิเศษ ของรุ่น Rocco นะคะ เฉพาะรุ่นนี้เลยคืออะไรนะคะ ตัวปิดกระบะท้ายแบบล็อกนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ตัวปิดกระบะท้ายเฉพาะรุ่น Rocco เขาเนี่ยจะเป็นแบบมีกุญแจล็อกมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เวลาเรากดปุ่ม central lock เนี่ยก็ล็อกให้เลยนะคะ ตรงนี้ไม่พอแค่นั้นค่ะ จะมีตัวระบบไฟกระบะ liner นี่มาจากโรงงานนะลูกค้าติดตั้งมาแล้วนะคะ มีระบบไฟค่ะในตัวของอันนี้เปิดนะคะ ในตัวของตัวท้ายกระบะนะคะ มีให้ทั้งหมด2ตำแหน่งนะคะ3ตำแหน่งเลยเหรอดิวโอ้โห ซ้ายขวาและตรงกลางนะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถใช้งานได้ในเวลาที่เราขนของตอนคืน และเรามองไม่เห็นนะคะ ก็สามารถเปิดไฟได้เลยนะคะ ตัวนี้ตัวผ่อนแรงมีมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะกิฟนะคะ2ปลายนิ้วนะกิฟปิดเองได้เลยนะคะ มีมาให้แล้วดิวอยากดูผ่อนแรงใกล้ๆอีกรอบหนึ่งใช่ไหมด้านนี้เลยค่ะ ผ่อนแรงติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ เราใช้งานกันเยอะเนาะเนี่ยเวลากิฟปิดนะคะ ลูกค้า2นิ้วเองนะ กุ๊กกิ๊บปิดให้เลยเรียบร้อยเลยใช้งานง่ายนะคะเดี๋ยวกิ๊บพาไปดูภายในกันนะคะ ของ Hilux Revo Rocco อีกรอบหนึ่งนะคะ ดูสีด้านข้างแบบเต็มๆอีกรอบนึงก่อนนะคะ สีดำ Attitude Black Mica นะคะดำสมชื่อลูกค้าเห็นตัวกิ๊บไหมคะเนี่ยมาสะท้อนนะคะกิ๊บและดิวอยู่ตรงนี้นะคะ เงาจัดคือว่าไงอ่ะสวยจัดอ่ะต้องบอกแบบนี้นะคะ ดูคนตามหลังได้ด้วยดิวบอกว่าอันนี้สำคัญแท้เลยต้องเรื่องความปลอดภัยมากับสีดำนะคะ ต้องบอกแบบนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ภายในนะคะ ตัวนี้ออกแบบเป็นโทนสีดำนะคะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับไฟสร้างบรรยากาศสีน้ำเงินสวยงามมากเลยนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction ค่ะ ระบบสตาร์ทแบบ Engine Push Start นะคะ หน้าจอ TFT ขนาดใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ แล้วก็หน้าจอระบบ Entertainment ค่ะ ก็กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นระบบ Air Auto นะคะ มี Wireless Charger มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มี Eco Mode มี Power Mode นะคะ และมีกระจกตัดแสงอัตโนมัติออโต้มาให้ด้วยนะคะ ในกระจกมองหลังนะ ตัวนี้ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เบาะไฟฟ้าปรับได้เฉพาะคนขับนะคะ ลูกค้าปรับได้ทั้งหมด 8 ทิศทางนะคะทำให้การขับขี่ของคุณนะคะ ก็คือจะ smooth ขึ้นนะคะ แล้วก็นั่งสบายมากขึ้นด้วยค่ะ ตัวนี้คันใหม่ของเรานะคะ เป็น Euro Five มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีตำแหน่งมีสัญลักษณ์สติกเกอร์แปะความเป็น Euro Five นะคะ แล้วก็มีตำแหน่ง DPF นะคะ กดปุ่มไว้เวลาใช้งานโหมดเผาไหม้นะคะ ควันเสียของ Euro Five นะคะ เดี๋ยวมาดูภายในด้านหลังค่ะกิฟพามาดูนะคะสำหรับภายในด้านหลังนะคะ กว้างขวางนั่งสบายนะ ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ไม่ต้องกลัวแอร์จะไม่ถึงนะคะ เย็นฉ่ำกับแอร์หลังค่ะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับตำแหน่งนะคะ เสียบ Type C นะคะ ทั้ง2ตำแหน่งนะคะ ด้านหลังเนี่ยคือสะดวกสบายสุดๆนะคะ ไฟสร้างบรรยากาศสีน้ำเงินนะคะ มาอยู่ด้านหลังด้วยแล้วค่ะ กลางคืนนะคะจะฉ่ำตามากนะคะ นั่งสบายแน่นอนค่ะ ไม่อึดอัดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ REVO ROCCO นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Hilux REVO ROCCO 2.4 นะคะ 2024 ตัวใหม่ล่าสุด Euro Five นะคะ สีดำ Attitude Black Mica ค่ะ กิฟพากันดูแบบฉ่ำๆกันแล้วนะคะ ไม่พอแค่นั้นนะคะ โปรดอกเบี้ย 0%นะคะ ต้องรีบจองนะลูกค้าบอกเลยว่าไม่ได้มีมาตลอดนะคะ ทุกครั้งที่กุ๊กกิ๊บอัพคลิปนะคะ ลูกค้าต้องรีบโทรเข้ามานะคะ เพื่ออะไรจองล็อกโปรโมชั่นไว้ก่อนค่ะ เราจะออกรถเดือนไหน เมื่อไหร่บอกกันนะคะ ไม่มีปัญหาเลยตรงนั้น ไม่มีแขวนโปรโมชั่นนะคะ และมีรถพร้อมส่งมอบแน่นอน กับคันนี้พี่แดงนะคะ โทรมาแค่1สัปดาห์นะคะ ได้รถเลยนะคะ และได้โปรดอกเบี้ย 0%ด้วยนะคะ ถ้าไม่เชื่อกุ๊บกิ๊บต้องรอฟังช่วงเมาส์มอยนะคะ เคสพี่แดงนะคะ เน้นย้ำต้องโทรมานะคะ 0909859807 กุ๊บกิ๊บรับสายนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างทั้งหมดนี้แล้วนะคะ เซลล์กุ๊บกิ๊บยินดีดูแลค่ะ